กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่น Free Fire ทุกคนครับ แหมพอ พอไม่เห็นลุงออนหน่อยก็ ไม่มีคนกดไลค์กดแชร์ให้ลุงหนวดเลยนะครับ วันนี้ครับวันนี้วันนี้ <coughs> วันนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ ก็ยังคงลง rank ตามสไตล์ลุงหนวดอีกเช่นเคยครับ กิจกรรมอะไรบ้างก็ไม่รู้ครับ เล่นวันเว้นวันบางวันก็ไม่ได้เล่นครับช่วงนี้ พอแท้ช่วงนี้ลุงหนวดไม่ค่อยสบายเว้ยเดี๋ยวแป๊บนึงใครโทรมาครับเนี่ย โอ้กิจกรรมเยอะจัดเลย กิจกรรมเยอะจัดแล้วนานๆลุงจะเติมสิทธิ์ขั้นสูงสักทีหนึ่ง ลุงหนวดก็อยากได้ด้วยด้วยสิครับแบบนี้ ภารกิจส่วนใหญ่ของ สิทธิ์ขั้นสูงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น สี่ วี สี่ ครับ แล้วลุงก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วย แต่ก็จะพยายามครับเพราะว่าเราอยากได้ในส่วนของตัวชุดเนี่ย เติมมาแล้วก็ต้องเอาให้สุดครับ เดี๋ยวเกมนี้พาเจ้าบูมไปแบก rank เอฟ ซี ดีกว่า ไม่รู้ว่าลุงกับเจ้าบูมจะไป แบก rank เอฟ ซี หรือว่า เอฟ ซี จะแบก rank ลุงเนี่ย ช่วงนี้ก็อย่างที่บางคนเห็น stream ลุงนะครับ เน็ตลุงค่อนข้างจะมีปัญหานะ บางครั้งอาจจะ lag บางครั้งอาจจะดู stream ไปก็ขออภัย เอฟ ซี ของลุงหนวดทุกคนด้วยครับ ไม่ได้ยินนะเกมนี้ก็ไม่ได้ยินเสียงเสียงของทีมอีกเช่นเคยครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
แต่ยังดีครับ มากับเจ้าบูธอย่างน้อยสุดก็น่าจะพอ น่าจะพอที่จะ
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
ที่จะแบกกันได้อยู่นะครับ สองคนลุงกับเจ้าบูมนะครับ เกมนี้ยังไงดีอะ ตั้งเป้าไว้สัก ตั้งเป้าไว้สักเอ่อสองคิวพอแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้เล่นหลายวันนะครับ เอาแค่สองคิวก็เหลือเฟือแล้ว และลุงหนวดเป็นหวัดด้วยนะครับ สวยงามจากท้องเรื่องนะครับ ต้องขออภัย เอฟ ซี นะครับ ขออนุญาต ทำความสะอาดโพรงจมูกนิดนึง ไปครับไปครับเวลาลุย
ได้ปืนแล้ว
คุยเยอะไม่ได้ครับ เดี๋ยวไม่มีคิวตั้งเป้าไว้สองคิวนะครับ เกมนี้ เดี๋ยวเป็นแรงบันดาลบันดาลใจให้กับ เอฟ ซี ครับ เพราะว่าเรามันสายเดินเกม เดินเกมให้ เอฟ ซี ดูเลยแล้วกันครับ สายบู๊เดินเกม อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับสำหรับซีซั่น สี่สิบสอง กับการลงแรงกับลูกแคนพร้อมสุ่มทีมครับ
ทีมเต็มหรือยังยังครับยังไม่เต็มครับทีมยังไม่เต็มนะครับ
เราไม่มีที่ประจำมาครับทำไงได้ครับ
ทีมยังไม่เต็มแต่ว่า เองไม่ค่อยเปิดไมค์อะครับเองไม่เปิดไมค์ก็ไม่รู้
ขนาดว่าลุงหนวดมีลูกแคนอยู่นะแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้เล่นกับลูกแคนที่ประจำนะครับ
เล่นกับบอทดีกว่าครับ
เพราะลุงหนวดสุ่มทีมได้ตลอดเลย ลุงก็เห็นกิจกรรมหนึ่งนะ กิจกรรมที่มันเอ่อ บูย่าอะไรสักอย่างหนึ่งสามเกมกับอีกอันหนึ่งกี่เกมไม่แน่ใจ
ไปที่คลังแสง
มันจะได้ของรางวัลมานะ ลุงก็ยังไม่ไม่รู้รายละเอียด เดี๋ยวต้องถามเจ้าบูมดูอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับใช่ เออมันจะได้แค่ป้าย ป้ายแบบที่ผมได้หกปีอะลุงคล้ายๆอย่างนั้นจะเป็นสีม่วงแล้วก็เหรียญอีกเก้าร้อยเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เอ่อ ต้องมันไม่ใช่ ผมก็จำไม่ค่อยได้น่าน่าจะอยู่ที่โปรไฟล์มั้งลุงผมก็จำไม่
ของอยู่นี่
ได้ นาน
ถ้าเองเปย์เสร็จเองกดเลขห้องได้เลย
ก็พอเข้าใจครับแต่ว่า
โอ้ผมเงียบจัดเลย
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราลองลองไปอ่าน
โดนผมไม่วิ่งเลย
รายละเอียดทีหนึ่งตอนนี้ขออนุญาตตามล่าคิวกัน ต้นเกมคนรถไวคนรถไวไหมก็อยู่ในเกณฑ์อยู่ครับสามสิบสี่สิบตัวอยู่ตอนนี้ อย่างน้อยสุดก็ได้จะติด top สิบแล้วครับลุงเชื่อเลยครับ
ขอของหน่อย
เพราะว่าลุงตั้งแต่วิ่งมาวงแรกยังไม่เจอคนเลยเนี่ย อันนี้ไม่ตัดต่อเลยครับแบบเล่นแบบสดๆให้ เอฟ ซี ได้ดูเลยครับ เดินแบบเดินเดินทั้งเกมให้ เอฟ ซี ได้ได้รับชมเลย ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ครับ ยังไม่จำเป็นครับ ต้นเกมยังไม่จำเป็นครับ
ไปที่คลังแสง
เนี่ยครับเสียงเสียงลุงมันหายไปจริงๆครับบางจังหวะบางบางบางช่วงเสียงมันจะหายแล้วมันก็จะแหลก อยากเปิดดูเหมือนกันครับแต่ยังไม่อยากเปิดนะตอนนี้ เปิดไปของบางครั้งเราแช่ แช่ในส่วนของตัว AirDrop ต่างๆเนี่ยแช่ไปตอนนี้ก็ไม่สำคัญนะครับ เอาไว้แบบท้ายเกมหรือไม่ก็ถ้าลุงดาวเดี๋ยวลุงยังมาสามารถได้เปิดเปิดเอาของได้อีกนะ มันจำกัดในการเปิดนะครับ อะไรครับเนี่ยเล่นวิ่งจนท้อครับวิ่งจนท้อยังไม่เจอคนเลย
จะว่าแต่ลุงนะ
เมืองนี้เป็นเมืองที่เดือดนะครับยังไงซะลุงว่าน่าจะน่าจะมีประเด็นบ้างนะครับ
ผมว่าเกมแรกของกัน ผมก็ไม่ได้เล่นผมก็
เห็นอะไรแบบแบบซ้ายมือลุงครับเอ้าเฮ้ย
นั่งดูการ์ตูนอยู่
พูดเป็นเล่นคิวไม่มีได้ ได้มงกุฎเฉยครับ
Skill cooldown อยู่
ไม่ถึงนั่นหรอ
และไม่ใช่ได้แค่คนเดียวนะครับได้ทั้งทีมนะครับ
ตัวมีครับ
แบบนี้ก็เปิดจุดกันนี่ครับ นั่นไงครับ
ไม่รู้อยู่ตรงไหนอะลุง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
หรือว่าเฮ้ย มันก็ยังเปิดจุดไม่ชัดเจนนะครับแต่ถ้าเราครองมงกุฎได้นานๆ
เชื่อ นั่นหนึ่ง ข้างหลังมีครับลุง
ไม่รู้ตัว สวยทั้งหน้าทั้งหลังเลย
ข้างหน้ามีตัวมีสองตัว ใน
ของอยู่นี่
ข้างหลังมีโอ้โหเก็บ
หน้าหลังไม่ไหวจริงครับถอยก่อนครับถอยไปเก็บหลังก่อนครับเพื่อนดาวไปแล้ว ข้อดีของมงกุฎนี่มันค่อนข้างเยอะนะครับมันทำให้เราเห็นจุดของศัตรูนะครับถ้ากรณีที่เราครองได้ หลายๆหรือว่านานๆนะครับ
Skill cooldown อยู่
เอาอยู่นี่เอง ร่วงไปดิ ไอ้บีตัวหนึ่งอยู่กับลุงไง
แต่
ยิงเหรอจ๊ะยิงเหรอจ๊ะ
ไอตัวข้างหน้าลุงเจ็บแบบ
มันชุบ มันชุบตัวเองครับรีบเก็บเลย
ไม่มีตัวอีกตัวหนึ่งวิ่งมาทางเบอร์สามมันลุงแต่ไม่รู้
skill นี่โกงอยู่นะ
ไม่แน่ใจมันเป็น
skill ของศัตรูนะครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
จังหวะพอเผลอนี่เขาชุบตัวเองขึ้นมาใหม่นี่อาจจะ
Kill.
หาย
เล่นหลังเราได้ครับ เห็นไหมครับเริ่มเริ่มอาจจะ ลุงก็เช็คศัตรูไปเรื่อยครับ มันจะเป็นเซต skill ที่มัน เพิ่มความโกงให้กับเรานะ แล้วภาพลุงยัง lag เลยครับ lag ไม่ใช่ lag กระตุกด้วยชุบเพื่อนก่อนแล้วกัน อ้าวยังครองแชมป์ในการครองมงกุฎได้อยู่นะครับตอนนี้เหลืออยู่แค่สองคนเนี่ยลุงกับเจ้าบูมนะครับ
อยู่ตรง ในเมืองลุงข้างหน้าผม
ในการครองมงกุฎ เพื่อนเพื่อนไม่มีแล้ว
มีตัวหนึ่ง
ฝั่งนี้ด้านหน้าลุงมีนะ
พบศัตรูแล้ว
เพื่อนอยู่กันสามคนครับ ไม่มีอะไรมากมายครับลุงลุงต้องดันว่ะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ต้องดันนะครับ ลุงเห็นแวบๆมันน่าจะสองตัว ภาวนาให้เป็นคนละตี้ครับ ถ้าคนละตี้นะมีลุ้นนะครับ ปล่อยเข้าไปก่อนครับชั้นบนครับ
ข้างล่างกับผมแล้วลุง
หลอกล่อให้ลงมาด้านล่าง สวยดีครับ
อะไรแล้วไม่รู้ห้องตาม
สวยดีครับ จะเอ๋ เฮ้ยใครวะเนี่ย นี่ครับสองตัวจริงแต่คุณภาพนะ โหภาพลง ภาพลุงเป็นอะไรครับเนี่ย
มีเดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึงตรงผม
หนีไปด้านบนแล้ว เติมได้นะทีมเติมได้
ใช่
โอ้โหเป็นไปตามแผนครับมัน มันลาดคิวลุงว่ะ ต้องเอาครับต้องเอา ตัวที่ชอบลาดครับปาเข้าไปครับปาเข้าไปครับปาเข้าไปครับทางนั้นก็อยู่สามครับแล้วเรา
ตักด้วย
ปาดคมๆครับ แค่นี้ครับเล่นง่ายๆครับ Free Fire เล่นง่ายๆครับอือหือแทบขมคอเลยหวานเจี๊ยบ มงกฎยังอยู่กับลุงนะครับ ถึงท้ายเกมหรือเปล่าเดี๋ยวรอลุ้นแค่นั้นหนึ่ง ไปแล้วช่วยทีมดีกว่า เห็นมีประเด็นอีกแล้ว มีประเด็นมาเรื่อยๆเลยครับแล้วลุง
มาแล้วเบอร์สามข้างหน้า
ฟาร์มาสนะครับฟาร์มาสปืนโกงด้วยครับ
แตกเลย
ขอบคุณนะ
โอ้เหลี่ยมแบบนี้ก็เสร็จลุงครับเนี่ยครับ หนึ่งนัดแล้วทะลุกำแพงมาอีกหนึ่งนัดครับ มีของดีอยู่กับตัวครับ อีกตัวหนึ่งหรือเปล่าปาดักไปก่อนครับ คงไม่คงไม่ชุบกันครับโอ้ให้ดูครับ
ค้นหาและทำลายเลย
แดงแป๊ดครับ แดงแป๊ดนี่ไม่ใช่ว่าลุงยิงนะ คือใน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 ส่วนของตัวการเช็คโดนนะครับ
ข้างหน้าเบอร์สาม
ศัตรูอยู่ใกล้ๆเราหลายตัวมากครับ ไปครับ ไปหาช่วยเจ้าบูมดีกว่า มาละเครื่องร่อนเครื่องร่อนของลุงหนวดครับฮีโร่
เพื่อนมาช่วยหน่อย
ถ้าไม่จำกัดเวลานี่ลุงว่าโคตรดีนะเดี๋ยวลุงไปช่วยลุงไปช่วย ถ้าแบบว่า
รออยู่ครับ
ขับล่อนนอกหมอกได้ทั้งเกมเนี่ยแจ๋วเลย หนีวง มาแล้วฮีโร่มาแล้ว ขึ้นเท้าอยู่แต่หาไม่เจออยู่ในไอวอลนี่แน่เลย
น่าจะใช่
ลองเช็คหน่อย เอาไปกินครับนั่นไงชัดเจน ชัดเจน
ค้นหาและทำลายเลย
สวยครับสวยไปละ หาชุดเพื่อนก่อนครับ
คือผมมันเข้าเลยตัวเป็นขึ้นหัวเป็น ขึ้นจาก
ฟังเบอร์สามเป็นดาวบ่อยนะ ไปไปไปขึ้นครับขึ้นขึ้นบูม อยู่กับเพื่อนมีตัวนะ ลองเบอร์สี่เจอต่อนะครับ ช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหน่อย ช่วยเขาหน่อยยังพอได้ต่อให้เจ็บครับ ช่วยเขาหน่อยสวยทีม ติดขนาดนั้นก็น่าจะดาวแล้วแหละไปนะครับ ทิ้งไว้เลย ทิ้งทีมไว้เข้าวงดีกว่าครับ เดินเกมก็ยังชิลอยู่นะได้มาหลายคิวนะครับตอนนี้ โอ้โหใครไว้อย่างอย่างแม่นเลย
ไม่ได้ด้วย อะไรเนี่ย
แล้วแม่นเกินอ่ะโหอยู่อยู่หน้าลุงอีก ชุบไปก่อนครับ ยังไงก็ต้องเอานะครับ ลุงว่าตัวเดียวอ่ะ
โอ้โห
ชุบเพื่อนมาก็คงไปเกิดอยู่แถวตุ๊กตาแน่นอนครับ
โดดได้แม่นคุณลุง
แต่ก่อนจะถึงตุ๊กตาเราต้องเอาตุ๊กตุ๊กตัวนี้ก่อนครับ จะเอ๋ตัวเอง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
หลอกครับหลอกก็ลุงปาดไปจริงครับเป้งครับ เบเดไปเด
Dominating.
ไม่น่าจะมีของครับไม่ฟงไม่ฟาร์มครับ
ผมกี่ตัวเลยลุงลุงก็โอ้โห
นี่เลยครับนี่เลยข้อดีคือนี่ครับมงกุฎช่วยเราไว้แท้ๆนะครับ
เป็นล้านเลยอะลุง
โอ้โห สี่ห้า นี่ไงตัวนี้ชุบใหม่ได้เลย เยอะจัดนะครับเห็นเห็นหมดนะครับเห็นเกือบจะทุกตำแหน่งเลยเนี่ยสิบเจ็ด สิบเจ็ดตัวสุดท้าย ลุงได้เปรียบครับได้เปรียบตรงไหนได้เปรียบคือเราเห็นศัตรูแค่นั้นเอง
มีแตะกอสอง
กอกไปก่อนในหมอเนี่ย ที่เหลือก็อยู่ที่ skill play นะครับ เราได้เปรียบในเรื่องของการรู้จุดศัตรูแล้วกอกไปก่อนหนีไม่หนีอ่ะ
ผมยิงมันนั้นให้อยู่
โอ้โหเดี๋ยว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 มีสายเข้าครับสายเข้า โถ่เอ้ยเกือบเลย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
จะเอ๋ จะเอ๋ โอ้สองตัวเว้ย
ขอไอซ์วอลหน่อย
เอาดีๆเพื่อน เอาดีๆไม่เห็นยิ่งอ่ะเนี่ย โอ้อะไรครับเนี่ย ขึ้นมาขนาดนี้ยังไม่ยิงลุงอีกนะครับ
Unstoppable.
หรือเขาคิดว่าเราเป็นทีมเดียวเขา สวยเบอร์สามโดนซะแล้ว ชุบไม่ได้นะครับด้านหน้าตุ๊กตามีตัวครับเล่นยากครับตุ๊กตามีตัวตู้มีอยู่ตรงตำแหน่งป้ายด้วย
อยู่กันเยอะซะด้วย
ตู้มีตำแหน่งป้ายครับ
Wipe out.
คิว ฟรี อีสปอร์ต ครับแต่มาเจ็ดคิวเฉย ช่วยไม่ได้แล้วบูมเอ้ย
ก็มันมีตัวเบอร์สี่ซ้ายมือซ้ายมือ
ตัวใครตัวมันเว้ย
เบอร์สามซ้ายมือ อืม
ถ้าวิ่งไปชุบลุงก็โดนตุ๊กตาสอยอยู่ดีครับดีไม่ดีครับนั่นไงครับเห็นไหมครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ตุ๊กตาสามสี่ตัวครับแถวป้ายอาจจะมีตัวอีกครับ ภาวนาให้เจ้าบูม พาเพื่อนเข้าวงให้ได้นะ ลุงไปไหนไม่ได้แล้วตอนนี้ จังหวะแบบนี้ต้อง ต้องยึดวงไว้นะครับ ยึดวงยึดตำแหน่งไว้ให้ติดท็อปสิบให้ได้ครับ
หลอก
เอา
ตายเลย
บูมเรียบร้อย
นึกว่าเบอร์สี่จะมาช่วย
ประเด็นคือตุ๊กตากวนใจแหละ ลุงชุบไม่ได้นะขอโทษทีทีม
โอ้
ข้างหน้ามีอีก มันเยอะ เพื่อนไม่เข้าวงระวังโดนนั่นน่ะ
ลุงหันโคเบอร์เบอร์สี่ให้หน่อยได้ไหมลุง มันมีตัวหนึ่งอ่ะ โอ้ติ้นบังติ้นบังอ่ะลุง ติ้นขาวบังด้วย
สวย สวยทีมสวยอดทนไว้
ตรงเบอร์สี่แล้วลุง
ลุง ลุงไปช่วยไม่ได้จริงๆแค่นี้ครับ เอาครับเจ็ดตัว เจ็ดตัวหกตัวหกตัว อยู่บ้านหลังนี้หนึ่งตัว หนึ่งตัวป้ายสองตัว ข้างบนอีกกี่ตัวแค่นั้นเองครับ ข้างบนน่าจะสามนะ สี่ตัวห้าตัวหกตัว อีกตัวหนึ่งไม่รู้อยู่ไหนแค่นั้นเองแต่ลุงต้องเอาตัวนี้ก่อนครับ ต้องหลอกล่อนะครับหลอกล่อตัวนี้ก่อน ขอแค่นิ่งครับถ้านิ่งๆเนี่ยคือยังไงฟาร์มาสลุง ลุงว่าฟาร์มาสลุงน่าจะเก็บได้อยู่ ตอนนี้เราติด top สิบแล้ว ก็ทะลุเป้าแล้วครับสำหรับเกมแรกของวันด้วย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออย่าโดนข้างบนเก็บแค่นั้นเอง
นะแป๊บนึงนะเกมแรกของวันด้วย
นิ่งให้ลุงหน่อยสิ นิ่งๆหน่อยเสร็จแล้วเนี่ย หลังคาบนบ้านก็มีว่ะ มันนอนเนียนตุ๊กตาก็นัวเนีย รอวงบีบอย่างเดียวครับ เขาน่าจะยิงเราไม่ได้เหมือนกันนั่นไงครับไอ้วอลขาวมาแล้วหนึ่ง นิ่งดินิ่งดินิ่งดิ นิ่งๆนะครับบอกแล้วอย่านิ่งครับ นัดสุดท้ายครับ เอาบะเขียบลงไปกินครับ เอานี่วิ่งอีกวิ่งตัวหนึ่งสวย
Killing spree! Killing spree!
ฟรีๆได้ไหมสอง อ้าว เหลือสองหนึ่งครับ สองหนึ่งไอ้วอลขาวแน่เลยหนึ่งตัวเนี่ย ตุ๊กตาอีกหนึ่งตัวลงยึดเลยครับ ยึดตำแหน่งไว้ก่อนครับ เล่นไม่ยากนะทำบูย่าก็ถือว่า โอ้โหมันเปิดมาก่อนเลย บูย่ามันก็ฟุกอะครับ แต่ถ้าไม่ไม่บูย่าลุงก็ติด top สิบนะครับ แต้มลุงบวกเต็มแล้ว อี พี นี้กราฟิกลุงอาจจะไม่สวยนะครับเพราะว่ามันมันเน็ตลุง ping ครับเน็ตลุง ping แล้ว lag ด้วยครับ เดี๋ยวขอเติมยาแป๊บ โอ้ตั้งระเบิด ลุงไม่หลงกลแล้วครับ บอกได้คำเดียวครับไม่ได้กินลุงง่ายๆนะครับ โชเดไป ยังไงด้านบนก็ต้องลงครับมันโอ้โหมัน มันเล่นเหลี่ยมครับมันอยู่แต่ข้างบนเนี่ยอยู่บนบ้านและอีกตัวหนึ่งอยู่บนตุ๊กตาแน่นอนครับลงไหมล่ะไม่ลงอีก ต้องรอดักอย่างเดียวครับ อ้าวลงแล้วหนึ่ง เอานี่ไปกินเอาโหหมอนี่มาลงเร็วเร็วจัดเลยครับ สับไม่ทันนะครับ เปลี่ยนระเบิดไม่ทันครับอ้อมหน่อยครับแล้วก็ขอแค่แม็กเดียว เป้งครับเป้งครับสวย โอ้อะไรครับเนี่ย ว่าจะมาแบก เอฟ ซี ซะหน่อยก็ก็ได้แค่นี้จริงๆครับสำหรับเกมแรกของวันครับ เกมแรกของวันของลุงก็ได้แค่นี้จริงๆก็แต้มบวกอยู่นะ ถือว่าถือว่าผ่านอยู่นะ เกมนี้ก็เดินเกมให้ เอฟ ซี ได้ดูเต็มๆนะลุงไม่มีการตัดคลิปไม่ตัดต่อเลยครับให้ดูแบบนี้แบบนี้ครับ อาจจะเสียเวลานิดนึง เดินเกมให้กับ เอฟ ซี ได้ดูเป็นแนวทางนะ ถ้าใครชอบการเดินเกมตามสไตล์ลุงหนวดแบบนี้ก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์ขอกำลังใจให้ลุงหนวดหน่อยแล้วกันครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ